สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และนี่นะครับคือทีมงานทั้งหมดในภาพยนตร์เรื่อง
จุดจุดจุด
อะไรวะ
ยังไม่รู้
<laughs> ยังไม่ได้คิดเรื่องรอสองคนนี้คิดแล้วกัน
ฮะ
แมว
อ้าว
ก็เล่นเป็นตั้มนะครับในบทก็คือจะเป็นคนที่ชอบทรายหรือสลิม ที่แคนเรียกนะครับ ก็คือจะเป็นชาวนาชาวไร่ทำสวนทำนาธรรมดานี่นะครับต่อไปก็จะเป็น
เป็นใคร
คู่กัด ของสลิมนี่
คู่กัดของสลิมนะครับผมเอง
เป็นใครไปไม่ได้
เป็นใครก็คือเป็นพี่ชายของตั้มนะครับชื่อแคนครับแคนนี่จะเป็นคู่กัดกับยายสลิมครับก็เลยว่าโดนกัดตลอด
ตายละพี่ชาย ทำไมกัดน้องอย่างนี้ล่ะ
แล้วยายสลิมนี่คือใคร
ซึ่ง
ก็ เล่นเป็นทรายค่ะเป็นลูกหนู
เป็นลูกเจ้าของตลาด
แม่เป็นเจ้าของตลาด
แต่มาชอบชาวนา
ใช่แล้วคนรวยไม่ชอบชอบติดดิน
จริงๆคือตอนแรกจะให้ผู้หญิงเป็นชาวนานะครับเพราะว่าหน้าเหมือนมากกว่า
ถูกค่ะ
<laughs> ไม่ใช่แหละ
ที่จริงก็ได้กันอยู่ได้อยู่นะครับ
ได้กันอยู่
ไม่ ไม่เอาไม่เอา
ที่จริงก็เคยได้กันอยู่ แคนวะ
ที่จริงก็ได้อยู่นะครับในบทมีแม่เป็น เจ้าของตลาดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อนาคตต่อจากแม่ได้นะครับปากนี่แม่ค้าปากตลาดทั้งนั้นเลยนะครับ
ไม่ขนาดนั้น
แต่ก็ใกล้เคียง
แหมก็เจอคนอย่างแขนเข้าไปเนี่ยต้องจิกเข้าไว้
และนี่ก็คือในโรงพยาบาลจริงๆนี่ดูข้างๆนะครับก็จะมีสปอตไลท์ไม่เกี่ยวนะครับไม่ใช่ของโรงพยาบาล
ใช่แล้ว ชุดจริงอะไรจริง
ชุดจริงนี่ดู สวยเปล่า
คนไข้ สวยค่ะอยู่ในชุดคนไข้ก็สวยได้ค่ะ
ก็ต้องลองดูนะครับว่ามันจะน่ารักขนาดไหน
อาจจะไม่น่ารักเพราะทรายนี่แหละ
โอ้ยไม่ใช่หรอกมันไม่น่าดูเพราะแคนต่างหาก
ให้ทรายส่งจูบ สยองมากกล้องแตกหรือเปล่านะ
ใจร้ายจังเลย
วันนี้มาถ่ายฉากกลางคืนนะครับก็หนาวมากหน้าหนาวจริง
กี่องศาเนี่ย
12ป่ะถ้าดูเมื่อกี้
น่าจะได้ใช่นะ
เรามาบุกกันโต้รุ่งดีกว่าวันนี้
ตอนนี้ตีหนึ่งกว่าแล้วครับแล้วก็บังคับเด็กไม่ให้นอนด้วยรู้สึกจะเป็นโรงงานนรกนะเราเนี่ย
ใช่แล้วพรุ่งนี้มีเรียนด้วย
ใครมีเรียน
ใครมีเรียนยกมือขึ้นนี่สองคนนี้
อ่ะ
โรงงานนรกจริงๆ
ครับ ผมชื่อพีเจนครับ
รับบทอะไรเอ่ย
บทตามตอนเด็กครับ
เนี่ย
อันนี้คือตั้มตอนโตนะครับซึ่งตั้มตอนเด็กจะดูดีกว่า
จะ
ใช่แล้ว
สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องแพรวาค่ะ รับบทเป็น
งง
เป็นใครคะ
เป็นทรายตอนเด็กค่ะ
แน่เป๊ะมากเป๊ะเวอร์บท
ไม่สวย ไม่สวยแต่แซ่บนะครับ
ไม่สวยไม่สวย
สวยค่ะสวยสวย
แต่
นี่เอาจริงๆไฟอยู่ข้างล่างนี่มองเห็นใครบ้าง คนกลางไม่เห็น
เห็นค่ะเห็น
แต่ว่า
ขาวที่สุดเลย
น้องเดี๋ยวน้องก็ลอยขึ้นไปหรอกเห็นแต่เสื้อ
เห็นแต่เสื้อ
โอ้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 
แหมและอีกคนสุดท้ายล่ะแหมว่าแต่คนอื่นเขาเพราะผู้กำกับ
คนสุดท้าย
คนสุดท้ายไม่มีรุ่นเด็กค่ะ
ไม่มีรุ่นเด็กก็อาจจะเกิดมาจากกอไผ่อะไร เกิดมาจากกอไผ่ได้ไงวะ
นั่นสิเนาะ
เด็กไม่ยอมพูดเลยอ่ะ
เด็กพูดหน่อยเร็ว มีอะไรอยากพูดบ้าง ออกกอง
ออกกองครั้งแรก
ออกกองกับทีมงาน3คน
ทีมงาน3คนหนังเรื่องนี้ทีมงานน้อยที่สุดไม่มีค่าจ้าง
งบน้อยด้วย
งบน้อยด้วย
หนังอะไร
อ้าว
อ้าวตายแล้วเล่นหนังอะไรไม่รู้ด้วย
หนังอะไร
เฮ้ยไอ้ตั้มเดี๋ยวเสร็จแล้วเคลียร์หลังฉาก
ไหนไหนรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเล่น
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็มีประสบการณ์ในกองถ่ายละครอะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นก้าวแรกๆเนาะ
ก็ให้ฝึกไปเรื่อยๆเนาะ
อาจจะก้าวแรกแล้วโดดไปก้าวสุดท้ายเลยก็ได้นะครับ
โอ้ว่าน้องอาจจะแบบ
Revolution ไง
ใช่
รู้สึกตลกตื่นเต้นแล้วก็เหมือนได้เป็นประสบการณ์จริง
ใครเขียนสคริปต์ให้พูดครับ
มีใครเขียนสคริปต์ให้พูดไหม แล้วผู้หญิงล่ะมีใครเขียนสคริปต์ให้พูดไหม
ไม่มีค่ะก็อย่าลืมติดตามชมละครของเรานะคะ
หนังสั้นค่ะ
รู้สึกทีมงานกัดกันมากเลยตอนนี้
หนังสั้นค่ะเลิก อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ3 2 1 action แปะ
ก็อย่าลืมติดตามหนังสั้นนะคะ
และหนังสั้นนะฮะ
ของพวกเราตั้งใจทำมากเลยค่ะลงก่อนปีใหม่นี้นะคะ
อาจจะตลกอยู่
ยังติดตลกอยู่อ่ะสักนิดนึงสักนิดนึงอย่าลืมดูผมด้วย
อย่าลืมดูหนังสั้นนะครับออกก่อนปีใหม่
โอเคครับโอเคครับแค่นี้แหละ
โอเคค่ะ
เอามันไปเก็บ
โอเคคืนนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรเนาะคืนนี้ bye bye ฝันดีและตีสวัสดิ์ค่ะ
บ๊ายบาย